เทคนิคโกงอายุ 10 ปี หลายคนถามหมอเฟิร์นว่าทำยังไงอะทำไมอายุจะ 30 แล้วทำไมหน้าดูเด็กหน้าใสไม่ค่อยมีริ้วรอยเลย ต้องบอกก่อนว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าคุณฟังประโยคนี้แล้วเนี่ยให้พิมพ์เลยนะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คุณจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสมองของเรามันส่งผลต่อร่างกายของเรานะ ค่อนข้างเยอะเลยด้วย หลายคนบอกว่ามันเป็นนามประธรรมหรือเปล่าหมอเฟิร์น ไม่ใช่ เรื่องนี้มันมีงานวิจัยมาแล้ว เขาบอกว่าถ้าเอาผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลาย ๆ โรคเนี่ยเข้าไปอยู่รวมกัน โดยจัดบรรยากาศให้ในบ้านเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้สูงอายุเหล่านั้นเนี่ยสามารถลดยาความดัน ยาโรคหัวใจลงได้ และสามารถเดินขยับได้คล่องตัวขึ้น ดูมีชีวิตชีวากระฉับกระเฉงมากขึ้น อาการต่างๆ เลยลดลง ผู้ทำงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วสาเหตุมันเกิดจากการที่ว่าพอเมื่อจิตเป็นนายเนี่ยกายก็จะทำตามที่จิตบอก พอจิตบอกว่าฉันอายุน้อยลง 30 ปี ร่างกายก็จะพยายามกระตุ้นซ่อมแซมให้เหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้ว โรคที่เป็นอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้น ร่างกายที่ดูเหี่ยวเฉาก็ค่อยๆ กลับมา fresh กลับมาสดชื่น มีชีวิตชีวาดูกระฉับกระเฉง แล้วอาการต่างๆ ก็ค่อยๆ ถูกเยียวยานั่นเอง ดังนั้นเราสามารถหลอกร่างกายให้เด็กลงได้ 10 ปี ถ้าเราเริ่มเข้าใจว่าฉันอายุ 20 ปีตลอดไป ให้พิมพ์มาข้างล่างเลยนะ แล้วคุณจะรู้ว่าแค่คุณบอกจิตตัวเองว่าฉันอายุ 20 ปีตลอดไป ร่างกายของคุณก็จะถูกหลอกเช่นกัน ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ